เอาละ สวัสดีนะครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นั่นเอง ในวันนี้ Bloons ที ดี ภาคหกของเรา เราจะทำการเล่น Advanced Challenge นั่นเองนะครับ ที่มีชื่อด่านว่า Power Duo ด่าน Erosion Hard Standard หนักแน่ หา Standard ให้เล่นได้สองตัว ไหนดูกดหน่อยว่าด่านอะไร เอ๊ะว่าให้หูด่านให้เล่นด่าน แปดสิบเอ็ด แต่เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน มีพลังชีวิตให้เจ็ด เจ็ดนี่น่าสนสนสนใจอยู่เหมือนกันนะ แล้วความน่ากลัวของด่านนี้ครับ โมแอปพลังชีวิต หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับเซรามิก สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่การกด skill เหลือแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เซรามิกไม่น่ามีปัญหา แต่ทุกตัวเป็นพังตัวเลยมีปัญหาครับ ให้วิลเลจด้วย โอเค มา ขอดูก่อน แปดสิบเอ็ด เฮ้ย จุดที่สามารถวางได้นั้นช่างน้อยเหลือเกิน สวัสดีแพนด้า มองเหรอ ผมขอดูก่อนแล้วกันว่าศัตรูที่มาคือ ใคร สมมุติสถานการณ์เล่นๆ ไม่พัง อ๋อ หรือว่า ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ด่านนี้ไม่แน่นะ ดูโอใช่ไหม ดูโอลดลด skill แล้วก็นี่หรือเปล่า ไม่แน่ อ่ะผม restart ผมว่าดูโอคือที่เขาพูดถึงคือดูโอคู่นี้แน่ๆ คือ Pirate Lord กับ Energizer ครับ อยู่ไกลไว้ กดอัพผิดอย่างแรง restart อันนั้นกูสายอันนั้นสู้สายกลาง ฮ่าฮ่าและก็คู่กับนาย ว้าเงินใช้เกือบหมดพอดี ผมว่าใช่ ให้พลังชีวิตมาเจ็ดเนี่ย มันแค่แบบ lucky charm ไม่ได้เกี่ยวข้องกับด่าน แล้วก็ cooldown rate ตอนนี้จะต่ำมาก มา กิน <laughs> เฮ้ย ใช่เหรอ cooldown นายก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นเหมือนกันนะเนี่ย แอบนานเหมือนกัน แต่ว่าเราลด cooldown มาแล้ว ยิงเข้าไป <laughs> หัวเราะอะไรอ่ะ มันดูน่ากังวลเหมือนกันนะเนี่ย ว่ามันจะกินทันหรือเปล่า ฮึบ กดดันนี้คือขายไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสร้างแล้วสร้างเลยครับ ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ แต่ผมว่าเวลาเราเจอพวกเรือบินอย่างเงี้ย มันต้องเป็นคู่นี้อ่ะ หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นคู่ sniper ยิงติด stun หรือเปล่า อ่า ก็ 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 ก็น่าจะเป็น combo ที่น่ามองอีกอันหนึ่ง เนาะ มันกินทีละสี่หรือมันกินทีละสาม ข้อนี้ผมอยากถามตัวเองมากเลย มันกินทีละสี่หรือทีละสาม น่าจะสามเนาะ เพราะฉะนั้น มันทำให้ผมคิดออกหนึ่งอย่าง อีกตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เร็ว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  เร็ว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 กินโอเคชนะโอเค อืมดูโอนี้ดีทำไมเราต้องไปคู่กับ Energizer อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะ Energizer อ่ะมันลดการ cooldown ในการกดใช้ skill ครับ มันลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะสังเกตว่าเมื่อกี้มันแทบจะพอดีกับด่านเลยด้วยซ้ำว่ามันพอดีมากๆเลย ผมกดแทบจะตลอดผมกด skill แทบจะตลอด แล้วมันพอดีก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ ถ้าเป็นดูโออื่นล่ะถ้าเป็นคู่อื่นจะเป็นอย่างไรแต่อย่างที่ผมบอกถ้าข้างในของศัตรูมันเป็น เอ่อ เรือบินออกมาเอ้ยไม่ใช่มันเป็นเซรามิกออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ย กับเซรามิกที่พลังชีวิตสูงสูงหน่อยอย่างสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เราใช้วิธีเลี่ยงในการต่อสู้น่าจะดีกว่าก็คือไม่ต้องไปทำลายมันเลยครับใช้วิธีการ เล่น pirate เนี่ยแล้วก็กินอย่างเดียวน่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการที่จะเล่นเนาะ เราก็ได้รับชัยชนะมาแบบ สวยงามสุดๆเลย ผมจะ free play ไปต่อทำไมก็ไม่รู้แค่อยากจะบอกให้ดูว่า คู่นี้ใช้ได้ เป็น combo ที่ดี และผมรู้สึก happy ด้วยที่เราสามารถหาคำตอบได้ตั้งแต่ทีแรก ถ้าเราเล่นตัวอื่นล่ะจะเป็นอย่างนี้ไหมเช่นบอมบ้า ผมไม่แน่ใจว่าบอมบ้าจะสามารถทำ damage ใส่ เรือบินที่มีพลังชีวิต หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าก็น่าลองนะ โอ้แพนด้าวางที่แพนด้าแพนด้าเหยียบ น่ารัก <laughs> อ่ะบอมบ้า ผมแค่อยากลอง damage เท่านั้นเอง ผมว่าไม่น่าพังลองดู stun แต่ไม่พัง และด่านนี้เราใช้เพิ่ม cooldown ไม่ได้เพราะว่า เงินมันไม่พอเนาะอีกอย่างหนึ่งด่านนี้น่าจะแพ้อยู่ละ โอ้ นั่นตามนั้น กับมีอีกวิธีหนึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมแต่เท่าเท่าที่ดูมาก็ ไม่น่ามีสายไหนที่ดูดีเนาะมันจะมีแต่ด่าน อันนี้น่าลองเหมือนกัน พี เอ็ม ลอง พี เอ็ม ดู อ่า พี เอ็ม ยิงใส่มันเลยพี่ปึ๊บป๊าบหุ้ยพังแฮะ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานเนาะ อืม cooldown นานมากนี่ขนาด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ reduction แล้วนะ อย่าอย่าไปยิงเขายิงเขาแล้วเขาพังออกมานี่นายแพ้ทันทีเลยนะ อืมคำตอบน่าจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ อืมเจ้านี่มันช้าไปมันต้องเป็น Pirate Lord ที่คู่กันกับเจ้า Energizer อืม แล้วดูครับ นี่ มันชัดเจนอยู่แล้ว Water Monkey ก็คือพวกเรือต่างๆ ability เนี่ย cooldown จะหายไปครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละจาก ยี่สิบ ด้วยแล้วก็ครึ่งหนึ่ง มันต้องเป็นคู่นั้นเท่านั้นแหละ ไม่งั้นคู่อื่น หมดหวังไร้สิ้นหนทาง อย่างที่ผมบอกพลังชีวิตแค่เจ็ดอันนั้นอะเขามาเป็น lucky charm ไม่ได้มีความติดแตกว่าเราจะต้องทำลายศัตรูให้เหลือ damage ที่เขาจะเข้าใส่เราแค่หกไม่มี เฮ้ย ว่าแล้ว ถ้ามันให้เจ้านี่มาด้วยนะ จะคนละเรื่องเลย ถ้ามันให้ Bloon Master Alchemist มา เราสามารถที่จะวางไว้เพื่อเสกให้บลูนตัวใหญ่กลายเป็นเหลือแค่ตัวสีแดง แล้วเราก็เอาตัวอะไรก็ได้ครับ ดักข้างหลังโจมตีโจมตีโจมตี ก็ได้เหมือนกัน น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ด่านนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้อีกแล้ว ผมลอง Superstorm ดูไหม เงินพอหรือเปล่า อาจจะพอดี ขอลองดูสักหน่อย แต่ว่า Superstorm มีข้อเสียนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ก็น่าลองมากๆเลยนะ อืม ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเสริม เสริมให้เขาสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเงินมันยังมีไง ลองดูก็ได้ แต่ว่าจะไปคู่กับ <coughs> พูดผิด จะไปเอาดูอิตตัวนี้คู่กับสายไหนดี จะตัดการเป็น regen จริงๆก็แทบจะไม่จำเป็นเลย หรือจะเอาเป็น hard ก็ได้เหมือนกันนะ เพิ่มระยะไปสักหน่อยหนึ่งผมขอลองดู เพราะเจ้านี่ความน่ารักของเขาคือเขาจะมีบอลลูนผลักกลับครับผลักกลับไปเรื่อยๆ เราอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรายื้อได้ไง เนี่ยมันจะผลักกลับออกไป เราสู้เราสู้แบบว่าทันทีไม่ได้ แต่เรายื้อได้ ไม่ว่าคุณจะหก หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเราอาจจะยื้อได้ วางไว้ก่อน ก็ก็ดูจากทรงตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เรายื้อได้ตลอด จริงๆนี่ไม่ต้องเป็นดูโอก็ได้ครับ คนเดียวก็อาจจะพอไหว มันยื้อไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นไม่ใช่พวกนี้ ประเด็นอาจจะเป็นตัวเซรามิกที่อยู่ข้างใน แต่อย่าลืมว่า แย่แล้ว ผมไม่ได้อัพนี่นะ ผมไม่ได้อัพ Heart of Oak ผมไปอัพสายล่างใช่ไหม ถ้าผมอัพ Heart of Oak อะตัว regen จะไม่มีปัญหาเลยแต่ศัตรูมันไม่ใช่ regen เนี่ย มันเป็นแค่พังตัว ไม่มีปัญหา ถูกแล้วศัตรูเวลาโดนปุ๊บกลับไปบ้านเกิดอย่างเดียวเลยครับ แล้วเอาไว้ตรงปลายเผื่อว่าพวกตัวเล็กๆตัวอื่นเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้ามาได้ กลับออกไปได้ ยื้อ ด่านนี้คือด่านยื้อครับ แล้วผมเอา Village ไว้เผื่อเราจะอัปเกรดให้ดูบิดคนนี้โจมตีได้เร็วขึ้น มันเริ่มพังแล้วผลักกลับไป เขาพังผมก็ผลักกลับไป ดื้อด้านผมก็ผลักกลับไป ผลักกลับไป ดีเลย ยิ่งมาเร็วๆยิ่งดี ยิ่งกด skill แบบโอ้ยตัวนี้ก็ผ่าน ตัวนี้ก็ผ่านดูจากทรงแล้วผ่านแน่นอน เพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเอาตัวอะไรมานี่ เละหมด แล้วเขาไม่ได้ตีช้าขนาดนี้นะ ที่มันตีช้าเพราะว่าศัตรูบุกมาถึงข้างหลังช้าครับ จริงๆตัวนี้เป็นดูอีกตัวนี้เป็นตัวที่ตีเร็วมาก แต่มันมันตีได้ช้าเพราะว่าศัตรูแบบถูกผลักถูกผลักออกไป เขาเลยต้องยืนรอ ตัวนี้อาจจะ free play ต่อได้นิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต่อสู้ได้หลากหลาย เดี๋ยวปัดชนะให้ไปถึงด่านร้อยเลยด่านนี้มันปิดรางวัลด่านร้อยไว้ไหม <laughs> มันปิดรางวัลด่านร้อยไว้ <laughs> เราคิดเราก็เนาะจอมความคิดจริงๆ มันจะเหมือนเหมือนเดิมอะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าจะเป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะกันได้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น คอมโบเรือพวกนั้นนะถ้าเขาเจอตัวเซรามิกปุ๊บ ความแข็งแกร่งจะหายลงไปเยอะมาก ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเสริมเหล็กก็ไม่มีปัญหาครับมันแค่ทำให้เวลาในการทำลายอ่ะช้าลงไปอีกด่านนี้เราเจอคำตอบสองอย่างนั่นก็คือดูอิดสาย storm ตัวนี้ไม่ต้องดูโอใครก็ได้เขายืนเดี่ยวๆก็ได้ กับ ดูโอเรือแต่ว่าผมว่าด่านนี้เขาอยากให้เราชนะด้วยแบบเรือมากกว่า แต่เขาลืมไปว่าเขาอ่ะ ดันปล่อย ดูอิดเนี้ยหลุดมาด้วยหนึ่งตัว พอปล่อยดูอิดหลุดมาก็ เพิ่มวิธีชนะจริงๆอาจจะมีวิธีชนะอีกอย่างก็ได้นะ อาจจะเป็นถ้าซูเปอร์มังกี้เขาให้เยอะอะ ไม่แน่เจ้านี่ก็ไม่แน่ อืม ซูเปอร์มังกี้ขอแค่มี knockback ช่วยมันก็จะดีขึ้น แต่ไม่มีใครสู้กัน knockback กับของดูอิดสายบน tier ห้าได้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น knockback ที่ค่อนข้างเด็ดขาด แล้วในในในเส้นทางที่ตรงมาแบบนี้นะจะโดนผลักกลับแบบถ้วนหน้าเลย แต่ศัตรูเริ่มเยอะไปไม่เป็นไรความเร็วของเขายังมีในการโจมตี ผมบอกแล้วมันแค่ยื้อให้นานขึ้นนิดนึงเพราะมันอึด แต่ถ้าพังออกมาปุ๊บจะผ่านเร็วมากเลย ผลักกลับไป แล้วเวลามันผลักกลับไปอยู่ทุกคนจะได้ยินเสียง damage ใช่ไหมล่ะโอ้โหกลับไกลเกินอย่าไปไกลขนาดนั้นครับ มันคือเสียงของไฟฟ้าช็อตที่มันปล่อยออกไปจากลูกเล็กๆด้วยจากทอร์นาโดแล้วก็ลูกไฟฟ้าที่มันแบบช็อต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  มันจะคู่กัน ถ้าเป็นไปได้นะถ้าผมอัพ สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ได้นะ ก็จะสวยอยู่เหมือนกันนะ โจมตี นี่แน่ อุ๊พังแล้วพังอ่ะดีมันจะได้เร็วขึ้น ผมจะได้ปล่อยสายฟ้าบุกเข้าไปได้เยอะมากขึ้นมันก็จะพังเร็ว อืมอืมอืมด่านแปดสิบสองก็ผ่านอยู่ ตุยตัวนี้มีความน่ารักอย่างหนึ่งเขาตีได้ครบทุกรูปแบบเลย อุ้ย เร็วเหมือนกันนะเรา เร็วเหรอ เร็วเหรอครับ เหรอครับ ด่านแปดสิบสามแล้วครับเซรามิกล้วนๆสวัสดีครับ อย่าเอาตัวจิ๋วๆมาเลยไปเอาลูกพี่มา แล้วลูกพี่แบบนี้ก็ดีมันเร็วดี โดนไฟฟ้ากันอย่างท่วนทั่ว ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเนี่ยจะยืน ดื้อดึงกับ ดี ดี ที ได้มากขนาดไหน ถ้าไปถึงนะดัดเก้าสิบอ่ะ ช็อตไปผลักกลับบ้านไปดี แย่ละ แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ อือหือ สวยงาม สวยงาม น่าจะยื้อได้ประมาณนึงเลยล่ะ มีคนเดียวเท่านั้นนะที่ดูอิดสายนี้ไม่สามารถผลักกลับได้ นั่นก็คือเจ้าแบดครับ นอกเหนือจากนี้แม้กระทั่งเป็นแบบตัว ซี เอ็ม จี ก็โดนนะ เรือบินสีเขียวก็โดน โอ้ย ประเด็น ทำไมผมเอาผมอยากได้วิลเลจสายบน เพราะผมอยากให้เขาว่ามี damage มาช่วยยิงตัวที่มันถูกกลับผลักกลับไปอย่างเงี้ยเมียมันช้ากว่าเขาจะเดินกลับมาใหม่ใช่ไหมล่ะ มันช้า พังและดีขึ้น ได้ทำ damage ได้เยอะขึ้น เร็วขึ้นหน่อย พังเลย น่าสงสารพวกเขาอะคือเขากลับไปจุดสตาร์ทเริ่มต้นจริงๆเลยอะ ถ้าอยากเล่นด่านนี้แบบลำบากให้เล่น combo เรือ แต่ถ้าอยากเล่นแบบสบายชิวๆเล่นดูอิดตัวนี้ครับ ชิวจริง นาน ซี เอ็ม จี วิ่งมาอย่างขันแข็ง พอโดนพายุเข้าไป เออ ฉันต้องกลับบ้านดีนะ อย่างเงี้ย แล้วตัวนี้อึดกว่า บี เอฟ บี เยอะ และอย่าลืมว่าเจ้านี่ เอช พี หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คงจะพังล่ะครับ ถ้ามันถูกทำลายช้าขนาดเนี้ย คงจะพังอ่ะ คือเราไม่ตายแน่ๆ แต่เราก็ฆ่าเขายากมาก มัน มัน เอช พี เยอะ เยอะกว่า บี เอฟ บี แล้วก็ หกสิบ หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผม ผมไม่เอาดีกว่า ผม ผมพอละ มัน มันจะเป็นวนลูปนรกเกินไป แง่ แล้วก็พยายามวิ่งใหม่ก็แง่กลับไปใหม่พอ อันนี้เกินไป โอเค นั่นคือคำตอบของด่านนี้นั่นเองนะครับ ให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะเอาตัวไหนระหว่างเรือ combo เรือกดได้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 กด skill รัวๆ กับดูอิดสบายยืนรอนิดนึง อาจจะเคลียร์ช้ากว่าเรือ แต่สบายประมาณนั้นนั่นเองนะ ประมาณนี้ครับ โอเค ทุกคนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม